จังหวัดนครพนมก็ได้เดินทางมาถึงสถานที่จัดการแข่งขันเป็นที่เรียบร้อยแล้วให้
โอกาสนี้ขออนุญาตเรียนเชิญท่านประธานที่ด้านบนเวทีรับรองครับผม จังหวัดครับอยู่กับกระผมสุภเลิกเผ่าพันธ์นะครับผู้ช่วยผู้ประสานงานสำนักงานเครือข่ายองค์กรงดเหล้าภาคอีสานตอนบนครับ
บุญชูนพบูรณ์ค่ะเครือข่ายองค์กรงดเหล้าจังหวัดนครพนมค่ะ
วันนี้เราสองคนรับหน้าที่พิธีกรครับขออนุญาตเรียก
โรงเรียนศรีบัวบานวิทยาคม โรงเรียนปิยมหาราชาลัย โรงเรียนนาทมวิทยา และโรงเรียนวังตาโมบัดนี้ได้เวลาอันสมควรขอกราบเรียนเชิญท่านประธานได้ให้โอวาทและเปิดการแข่งขันฟุตซอลเพื่อนกัน ไม่พนันชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระขนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี รุ่นอายุไม่เกิน 15 ปีรอบคัดเลือกจังหวัดนครพนมณ บัดนี้ขอกราบเรียนเชิญ
เป็นตัวแทนจังหวัดเป็นตัวแทนเป็นเด็กทีมชาตินะครับ สร้างชื่อเสียงกับ ครอบครัวตัวเองและก็สร้างชื่อเสียงกับจังหวัดรวมทั้งสร้างชื่อเสียงกับประเทศไทยนะครับวันนี้เราปีนี้เราแพ้ปีหน้าก็อาจจะคิดว่าเราฝึกซ้อมมาไม่ดีพอปีหน้าก็โอกาสหน้ามาใหม่ก็แก้มือใหม่ก็ลงแข่งขันใหม่นะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจกับทุกน้องๆทุกคนทุกทีมนะครับ ในนามของจังหวัดนครพนมนะครับก็ขอขอบคุณคณะกรรมการและหน่วยงานต่างๆทุกฝ่ายที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับสนับสนุนการ แข่งขันกีฬาครั้งนี้นะครับและก็ขออวยพรให้นักกีฬาที่เข้าร่วมแข่งขันมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง และใช้กีฬาเป็นสื่อในการเชื่อมมิตรภาพดีนะในหมู่คณะ ตลอดจนการสร้างสัมพันธภาพที่ดีต่อกัน ขอให้การจัดการแข่งขันครั้งนี้นะครับสำเร็จลุล่วงตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ทุกประการ วันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วนะครับผมขอเปิดการแข่งขันกีฬาฟุตซอลเยาวชนเพื่อนกันลังยองแอลไม่ดื่มไม่สูบไม่เสพไม่พนัน ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระขนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีรอบคัดเลือกจังหวัดนครพนมรุ่นอายุไม่เกิน 15 ปีณ บัดนี้ครับขอบคุณครับ
ดังๆด้วยครับผมขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านครับ